สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาชมรถเชฟโรเลตสักคันนะครับตัวนี้เป็นรถครอบครัว SUV เจ็ด ที่นั่งนะครับ Chevrolet Captiva ปี สองพันสิบหก นะครับเป็นตัวท็อปสุด LTZ นะครับกุญแจ Keyless นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะครับก่อนเปลี่ยนโฉมสุดท้ายนะครับ เป็นตัว AWD นะครับ สี่คูณสี่ ตัวท็อปสุด รถสวยใสนะครับสีขาวนะครับรถพร้อมใช้งานเลยตัวนี้ออกห้างป้ายแดงเกือบสองล้านเลยนะครับ วันนี้เอาไปราคาเบาๆนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ดูรถได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับหมู่บ้านวิมานแก้ววิวเบาะสามแถวอยู่ครบนะครับพับขึ้นพับลงนะครับมีแอร์หลังให้พร้อม ใครหารถกลับบ้านก่อนสิ้นปีนะครับช่วงปลายปีซื้อให้เป็นของขวัญให้ตัวเองให้ครอบครัวได้สบายเลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้เป็นระบบกุญแจ Keyless นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับสะอาดสะอาด แอร์เย็นเพลงเพราะจอ navigator นะครับเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ เป็นรถ SUV เจ็ด ที่นั่งนะครับที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับไปไหนก็สะดวกสบายนะครับไปกันได้ตั้งเจ็ดคนนะครับสบายสบาย แอร์เย็นนะครับภาษีไม่ขาดเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับคันนี้นะครับ กุญแจต้องอยู่ในรถด้วยนะครับถึงระบบทำงานนะครับ นี่นะครับจอ navigator นะครับแผนที่นำทาง ดอกเป็นดอก รีโมทนะครับแล้วก็กุญแจ keyless ฝังอยู่ในเบ้าเลยนะครับตัวนี้ ออกห้างป้ายแดงล้านกว่านะครับวันนี้เอาไปแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับถูกสุดในตลาดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน สองจุดสี่ นะครับเกียร์ออโต้นะครับรถใช้น้ำมันล้วนนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาดเรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับทั่วประเทศไทย โอนจองมาได้รถแน่นอนนะครับไม่มีผิดหวัง ใครสนใจฝากกดติดตามแบงค์รถมือสองทุกรุ่นไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคครับผม